นี่ก็ให้คุณผู้ชายเพิ่นเป็นคนเลาะนะคะ แต่ว่าเป็นมดนะคะก็จะอยู่ไกลแน่จักหน่อย ตีลงตีลงเลยค่ะ ตีลงเลยไม่ต้องไปไอซีเรียสอย่างกับมัน ตีลงเลย ตีลงเลย พอมดมันเยอะ มดแดงไฟพร้อมได้ค่ะพี่น้อง โตไล่อะค่ะหลายอีหลีมดแดงไฟอยู่ให้ค่ะ เจาะต้นอ้อย โอ้ ย่างเข้าไปบ่ได้เลยพี่น้อง แนวรั้วหน้าบ้านของเรานะคะ ก็สวยนะคะ พี่น้องก็สวยนะคะ หาไปปลูกติดบ้านไว้ค่ะ พี่น้อง โตขึ้นมาก็ เอาไปเคี่ยว เอาไปเฮ็ดอ้อยควัน เอาไป อ่า หีบน้ำอ้อยขายก็ได้นะคะ พี่น้อง หรือว่าเราจะขายตั้งแต่เป็นพันธุ์อ้อยก็ได้นะคะ ปลูกประดับก็ได้นะคะ ปลูกประดับก็ได้ ประดับไว้หน้าบ้านนะคะ แนะนำเลยนะคะ แนะนำเลยเนี่ย บ่ล่มนะคะ เนี่ยบ่ล่มแต่แต่อันสายน้ำผึ้งใต้นั่นล่ม ปลูกลักษณะเดียวกัน ปลูกลักษณะเดียวกันนะคะ แต่ว่าปลูกสองพันไว้ด้วยกันซื้อๆนะคะ แต่ว่าการโตลักษณะใบลักษณะอีหยังก็แตกต่างกันเบิดนะคะ ระหว่างสายน้ำผึ้งใต้กับสีสำโรงหนึ่งนะคะ สายน้ำผึ้งใต้นี่เป็นอย่างจะเอื้อนสายน้ำผึ้งใต้ก็เพราะว่าอ่าสายพันธุ์เราเอามาจากภาคใต้นะคะ ถามว่ามีการรับรองไหมไม่มีค่ะ อ่าพี่น้องที่แบ่งปันพันธุ์มาหรือว่าผู้ที่มีความรู้หรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์นะคะ เพิ่นก็บอกว่าอ้อยพันธุ์นี่มันบ่แม่นอ้อยไทย อ้อยพันธุ์นี่เป็นอ้อยนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ มันกลับมาเติบโตอยู่ภาคใต้เฮาแล้วพอเพิ่นเอามาคั้นน้ำเข้าสู่วงการน้ำอ้อยกะอ่าพี่น้องทั่วประเทศเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ขอซื้อพันธุ์มาปลูกไว้ทุกๆภาคของไทยจังซี้ค่ะพี่น้อง อ่าก็จะเป็นคือ Rainumchok ชัยภูมินี่แหละค่ะก็คือ อยากได้มาลองจังซี้ค่ะก็หามาปลูกไว้นะคะ แต่งออกกะงามนะคะ พี่น้องแต่งออกกะงาม น้ำอาหารสำคัญนะคะสำหรับการปลูกอ้อยอ่าพี่น้องหลายคนก็ถามว่าที่บ่มีน้ำสิปลูกอ้อยคั้นน้ำได้บ่ทางไร่ก็ ตอบไปตรงๆเลยว่าบ่แนะนำนะคะ เพราะว่าถ้าข้ามหน้าฝนไปนี่ก็จะมีปัญหาแล้วนะคะ พี่น้อง เฮาเองแปลงอ้อย แปลงที่ดินเฮาอะค่ะหาไร่ มันบ่มีแหล่งน้ำเลยค่ะ พี่น้อง ไม่สามารถที่จะเอาน้ำจากใดมาใส่ได้เลยนอกจากน้ำฝนเฮาก็ บ่ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าปลูกไปลงทุนไป ก็ได้ผลตอบแทนที่บ่คุ้มค่า เฮาก็เลยบ่ปลูกเลยนะคะ หาไรกับตอนนี้ก็ อ่าปล่อยไว้นะคะ แต่ก่อนเฮ็ดเป็นอ้อยโรงงานนะคะ พี่น้อง แต่ตอนนี้ก็เฮ็ดบ่ไหวก็ปล่อยนะคะ ก็บ่ได้ปลูก อ้อยคั้นน้ำตรงนั้นนะคะเฮาก็ปลูกอ้อยคั้นน้ำเฮาจะปลูกตรงที่มีแหล่งน้ำเท่านั้นนะคะ พี่น้องขนาดเฮาปลูกตรงที่มีแหล่งน้ำน้ำยังบ่เพียงพอค่ะ เพราะว่าเวลาของคน อ่า ไปหดน้ำก็บ่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยว ถ้ามีแบบว่าระบบแบบอ่า อัตโนมัตินะคะ แบบ smart farm smart farm เมืองค่ะมันสิเหมาะมากๆสำหรับการปลูกอ้อยนะคะ แบบปล่อยน้ำแบบ แบบอัตโนมัติคือสั่งผ่านมือถือจังซี่ค่ะ พี่น้องสุดยอดมากเลยนะคะ ถ้าพี่น้องผู้ใดเฮ็ดแล้วก็อ่า แนะนำ Rainumchok ชัยภูมิแน่เด้อค่ะ หรือว่าขอขออ่า พิกัดแน่ Rainumchok ชัยภูมิสิขอเข้าไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับระบบอ่า smart farm ปล่อยน้ำอัตโนมัตินะคะ ใส่ไฮ่ใส่สวนใส่พืชผักผลไม้ของเฮาค่ะ เพราะตอนนี้อ่าเฮาก็เฮ็ดตาม กำลังทรัพย์เฮานำอะค่ะ พี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ บ่ได้เน้นลงทุนหลาย ลอกออกลอกก็สวยค่ะ ลำไม่ใหญ่มากนะคะ อันเนี้ยอยู่บ้านเนี่ยลำไม่ใหญ่มากลำบ่อวบ ลำพอดีพอดีเลยค่ะ คั้นน้ำบ่ต้องพาค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ถ้าพี่น้องอยากได้พันธุ์ตรงนี้ก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ ก็สวยก็สวยค่ะ พันธุ์ก็สวย แต่เขาก็ต้องคัดให้เพราะว่าเขาใส่อ่า เสียมนะคะ ในการลอกกาบ เพราะมดเยอะมากมดแดงเยอะมากนะคะ ยิ่งถ้าฝนตกนะคะ พี่น้องเรามดแดงไฟมันหาที่ซ่อนตัวหาหมองอยู่ค่ะ มันก็จะขึ้นน้ำลำอ้อยขึ้นน้ำกาบอ้อยมดแมลงเพลี้ยพวกเนี้ยค่ะ จะขึ้นน้ำกาบอ้อย ถ้าเราบ่ลอกกาบ มันก็จะขึ้นเข้าไปแฝงพอเข้าไปแฝงแล้วที่นี่ก็จะเป็นอ่าพวกหนอนพวกหยังก็เข้ามาซ่อนตัวค่ะ พี่น้องก็เฮ็ดให้อ้อยเฮาเป็นโรคเป็นแมลงไปนะคะ นี่คือ ข้อเสียของการบ่ลอกกาบนะคะ แต่ถ้าลอกกาบไว้แต่น้อยตาอ้อยก็แห้งตาอ้อยก็ดำนะคะ พี่น้อง บ่เหมาะที่สิเอาไปเฮ็ดพันธุ์นะคะ มันจะงอกซ่า มดกัดเหรอ เป็นอะไรคะ
มดกัดครับมดกัด
<laughs> มดกัด เฮาเฮาเฮารู้อยู่ว่ามดหลายเฮาสิเข้าไปเฮ็ดเองให้หยังค่ะพี่น้องเฮาก็ส่งหน่วยกล้าตายไปเฮ็ดตัว <laughs> ตีลงเลย อย่าให้มันค้างค่ะป้าถ้ามันค้าง มันก็เข้าไปอยู่อีกคือเก่า นอน้อยๆมันถ้ามันบ่นั่นก็ตัดออกโลดค่ะ สับทิ่มโลดเดี๋ยวให้มันล้อเกิดพร้อมกันเที่ยเดียวโลด ง่ายดี นอบ่สมบูรณ์ พี่น้องงามบ่ แนวรั้ว กันได้ดีทีเดียวนะคะดีมากดีกว่าเฮาอันเฮ็ดหัว ปูนอีกนะคะพี่น้องเพราะว่าหัวหัวปูนเฮาต้องเสียเงินแล้วก็ อัน เฮาใส่ประโยชน์บ่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดหัวพืชผักผลไม้นะคะพี่น้องเฮาก็สามารถอ่า พอมันใหญ่พอมันได้ผลผลิตเฮาก็สามารถมาเฮ็ดเป็นเงินได้เด้พี่น้องค่ะ ประหยัดงบพร้อมได้ค่ะ ล้มนะคะพี่น้องล้มเฮ็ดให้อ้อยล้ม เมื่อนั้นล้มมาแห้งหลาย ไปเบิดเลย สายน้ำผึ้งใต้ของเฮาค่ะ ถามว่าอ้อยหนึ่งท่อนได้จากต้นพี่น้องมันขึ้นอยู่ที่การดูแลนำเด้อค่ะ การดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะลักษณะดินลักษณะการดูแลอ้อยหนึ่งท่อนมันจะมีสองสามข้อตา สองสามสี่ข้อตามันก็จะได้ แล้วแต่ว่าความสมบูรณ์ของแต่ละหนอที่เกิดขึ้นมานั่นพร้อมนะคะ บางกอนะคะอยู่ให้ได้ฮอดยี่สิบลำยี่สิบสองลำสมบูรณ์ทุกลำค่ะพี่น้อง ย้ำว่าบางกอนะคะบ่ได้ทุกกอเพราะว่าเขาปลูกอ้อย ปลูกอ้อยอ่า เป็นร่องนะคะแล้วเขาก็ปลูกไว้เลยเขาบ่ได้ไปอ่าเขาเอิ้นว่าหยัง ไปดูแลไปปฏิบัติ มากมายนะคะเพราะมันเป็นพืชไร่เขาก็ปล่อยมันเลยค่ะ บ่ได้ไปหัวซาหลายนะคะนี่คือข้อดีของการเฮ็ดอ้อยนะคะเขาบ่ได้ไปจุกจิกกับมันมากมาย พอมันเกิดมากะจัง อัน ดูแลเอานั่นแหละค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะพี่น้องเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วติค่ะ
เสร็จแล้วครับ
นี่ผลงานทำแค่นี้เหรอ
ผมเก่ง
<laughs> นี่ค่ะพี่น้องซ้ำนี่ละค่ะแล้วอ้อยอันนั้นบลอกแต่
บอกให้นั่นดี ตัดออกกัน เอาไปปลูก
อ๋อ
เพราะว่าหน้านี้หน้าฝนอาจจะได้ช้ำก่อนครับ
รอก่อน อ่ารอก่อน
ครับ